สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้มี Power Amp มือ 2 มา 1 เครื่องนะครับเป็นยี่ห้อทาดารุ่น Pro 8 นะครับ เป็น Power Amp Class D หม้อแปลงนะครับนะน้ำหนักไม่เยอะนะครับประหยัดไฟนะครับเอาไปขับเบสได้นะครับ18 นิ้วข้างละ 2 อิ่มๆนะครับหรือท่านจะนำไปขับกลางนะครับ15 นิ้ว 12 นิ้วข้างละ 4 ได้อิ่มๆนะครับซื้อไปไม่ต้องลุ้นครับกำลังวัตต์และก็ความแรงก็ได้การเลยทีเดียวสำหรับ Pro 8 นะครับขับกลางเสียงใสครับขับเบสแน่นดีนะครับได้ความแรงนะครับผมนะสำหรับตัวทาดาโปร8ตัวนี้นะครับผมนะราคามือ2นะครับวันนี้อยู่ที่ 7,700 บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับไม่มีปลายทางนะครับลูกค้านะครับ 7,700 บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับนะใครที่หา Power Amp ไปไว้ขับเบสหรือขับกลางนะครับผมนะซื้อไปไม่ต้องลุ้นว่าจะขับออกไม่ออกนะครับก็ตัวนี้ใช้งานได้เลยนะครับนำไปขับได้ทั้งดอก Challenger ได้ทั้งดอกทัมนะครับดอก PR นะครับขับได้นะครับสบายนะคานี่คงหล่อนะครับข้างละ2ได้แน่นๆแรงๆนะครับสำหรับแท่นนี้นะครับ 7,700 บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับไม่รับจองนะครับให้สิทธิ์ท่านไหนที่นะครับ ท่านไหนที่พร้อมโอนนะครับนะท่านไหนที่พร้อมโอนก็สามารถนะครับแอดไลน์มาได้นะครับหรือจะโทรก็ได้นะครับลูกค้านะครับให้ดีแอดไลน์นะครับผมจะได้ส่งหน้า book บัญชีให้สะดวกนะครับหรือว่าท่านจะขอรูปเพิ่มเติมก็สามารถนะครับขอได้นะครับวันนี้ไม่ได้เปิดฝาเปิดเครื่องนะครับข้างในก็เดิมๆนะครับพอดีช่วงนี้ผมยุ่งนะผมยุ่งเกี่ยวกับการเชื่อมเหล็กทำรถอยู่นะครับทำรถขนตู้ลำโพงอยู่นะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะรับสายเพื่อนสมาชิกนะครับแล้วก็สินค้ามือสองก็ไม่ค่อยมีครับช่วงนี้นะครับ ทาดาโปร8นะครับแท่นี้ 7,700 บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับเสียงดีนะครับ ขับกลางผมชอบมากนะขับกลางคือแรงมากนะ แล้วก็ดังไกลดังแรงนะครับเสียงพุ่งนะครับนะ ใช้งานได้ดีมากนะครับสำหรับการขับกลางนะครับสำหรับการขับเบสก็แรงนะครับผมนะขับข้างละ2นี่คือ แน่นๆนะครับถ้าถามเทียบความแรงกับ C 2002 กับ L 2004นะครับทาดาโปร8แรงกว่าแน่นอนนะครับรับประกันความแรงนะครับ สนใจแอดไลน์นะครับแอดมาไลน์มาแล้วทักมาได้เลยนะครับแอดไลน์มาแล้วทักมาได้เลยนะครับ ไลน์มี2ไลน์นะครับลูกค้านะครับไลน์มี2ไลน์นะครับ บัญชีก็จะเป็นบัญชีชื่อผมอย่างเดียวนะครับวุฒิชัยวงนาล่าแค่นั้นนะครับถ้าเป็นบัญชีอื่นไม่ใช่นะครับลูกค้านะบัญชีเมียบัญชีอะไรต่างๆที่อาจจะมีคนเอาไปแอบอ้างอันนี้ไม่มีนะครับผมนะจะเป็นชื่อบัญชีผมอย่างเดียวนะครับเพราะว่าไม่มีบัญชีอื่นมีบัญชีเดียวนะครับเบอร์โทรก็มีเบอร์โทรนะครับ080นะครับ009 1699นะครับผมนะไม่เชื่อใจก็โทรมาฟังเสียงกันก่อนได้นะครับผมนะ7,000นะครับ700 บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับผมนะซื้อไปไม่ต้องลุ้นครับผมนะใช้งานง่ายเสียบไฟได้ใช้ได้ทั้งเครื่องปั่นทั้งไฟบ้านนะครับผมนะ เสียงดีมากนะครับ ตัวนี้ตัวไม่ใหญ่มากนะครับผมนะแต่กำลังขับคือเหลือๆนะครับ ซื้อไปไม่ต้องลุ้นนะครับ โอเค สวัสดีครับ